สองแสบวาไรตี้มาอีกแล้วพี่น้องครับมาอีกแล้วครับสองแสบวาไรตี้ครับคุยกันยามเที่ยงครับพี่น้อง นะครับ เบิ้งได้ฟังไปครับเขาได้เขาไปฟัง จักรอบแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับเพลง สายเลือดนักสู้นะครับ ขับกอบบทเพลงโดยบอสโจยมนินทร์ ครับสายเลือดนักสู้เป็นไงครับ เรียกชันให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับ คอมเมนต์มานะครับว่าพี่น้องเขาเบิ่งจากเขาไปฟัง เขาไปเบิ่งคลิปวิดีโอเขาไป เบิ่งมิวสิกวิดีโอจักรอบแล้วครับ ดันนะครับผู้ใดบ่ทันฟัง อย่าให้นาราครับพี่น้องครับอย่าให้บอสโจนาราเด้อพี่น้อง นะครับ นะครับพี่น้องครับ อย่าให้นาราครับพี่น้อง นะครับเข้าไปฟังครับเข้าไปดันครับพี่น้องครับ สายเลือดนักสู้ครับพี่น้องครับผู้ใดฟังแล้วคอมเมนต์มาครับ feedback มาครับเป็นไงครับ ครับ ปล่อยมาตอน9 โมง 9 3 โมงเช้า9 นาฬิกาที่ผ่านมาเลยครับทางช่องสาวน้อยลำเพลินอีดีเรคคอร์ดครับ นะครับ นะครับ ถึงจะเป็นบทเพลงเขาเรียกว่ารำลึกถึงพ่อเนาะที่ลูกสำเร็จ บทเพลงที่ลูกสำเร็จ แต่ว่าพ่อบ่อยู่ นะครับเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่เขาเรียกว่าหยังอะ คนที่พ่อบ่อยู่นำตอนลูกตอนวันที่เราสำเร็จนะครับเนาะพี่น้อง ผมว่าซึ้งกินใจเด้อครับนะครับอย่าให้เขาตั๋วได้พี่น้องเข้าไปฟัง ครับเข้าไปฟังครับพี่น้องครับเข้าไปฟังครับพี่น้อง เนี่ยเขาตั๋วได้ครับเข้าไปฟังนะครับ ทางช่องสาวน้อยลำเพลินอีดีเรคคอร์ดครับไปฟังแล้วคอมเมนต์มาครับว่าเป็นจั่งใดครับ สายเลือดนักสู้ครับพิมพ์ไว้ได้ครับใน YouTube ครับนะ FC ทุกๆพลังนะครับใหญ่พระโจนาราเด้อพี่น้องนะ เข้าไปฟังเข้าไปชมเข้าไปแชร์ครับ นะครับกดไลค์ครั้งเดียวได้ครับพี่น้อง กดไลค์ได้ครั้งเดียวครับกดแชร์ไปเลยครับลงหน้าเฟซหลายๆเฟซ หน้ากลุ่มหลายๆกลุ่มพี่น้อง นะครับ ม่วนอยู่แล้วล่ะครับผมว่านะครับผมว่ามันกินใจเพลงลักษณะครับ เป็นเพลงที่เขาเรียกว่าหยังได้อรรถรสในการฟังอีกเพลงหนึ่งเลยครับสำหรับสายเลือดนักสู้นะครับ คันบ่เชื่อเข้าไปฟังครับพี่น้องทุกๆพลังครับพลังรักพลังบวกพลังเงียบ ทุกๆพลังเลยครับเข้าไปฟังครับ นี่ครับท่านจะรู้ว่าเป็นจั่งใดนะครับเข้าไปฟังครับ พิมพ์เข้าไปเลยสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับช่อง YouTube นะครับตอนนี้ก็ จะ50,000วิวแล้วครับผ่านมา3 ชั่วโมงนะครับเนาะ คนคอมเมนต์ก็5,000กว่าคอมเมนต์แล้วครับพี่น้องครับ นะครับ เอาครับไปถล่มเมนต์ถล่มแชร์ได้เลยครับพี่น้อง ใช่พ่อโจนาราครับ มัน บทเพลงนี้ก็ถือว่า เราก็ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานออกมานะครับนะ เป็นการ เขาเรียกว่าหยังอะพ่อส่งต่อถึงลูกนะครับเนาะ อย่างเช่นพ่อสงกรานต์ก็ส่งต่อถึงลูกก็คือนั่นก็คือบอสโจนะครับ บอสโจก็ส่งต่อถึงน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ผู้สำเร็จคือกันน้องอุ๋งอิ๋งอะนะครับ รุ่นสู่รุ่นนะครับผมว่านะครับเนาะ นะครับ สองพ่อลูกคู่บุญเนี่ยก็จะมีความคล้ายกันตรงที่ว่านะครับ อย่างเช่นบอสโจกับพ่อสงกรานต์ก็ได้จากไปเนาะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จ น้องอิงคือกันครับนะครับ น้องอิงกับก่อนหน้านี้ก็นะครับ ก็นั่นแหละครับ อย่างที่เราทราบๆกันนะ คุณพ่อของน้อง คุณพ่อแท้ๆของน้องเนาะ ก็ได้จากไปคือกันนะครับเนาะ เนี่ยครับ ผมเชื่อว่าน้องอิงก็คงสิคิดฮอดพ่อคือกันครับ เพราะว่าหยัง วันที่น้องสำเร็จแล้ว พ่อแท้ๆก็บ่ได้อยู่นำคือกันนะครับเนาะ เนี่ยครับ สองพ่อลูกนะครับ บ่มีความบังเอิญครับ บ่มีความ เขาเรียกว่าหยังอะ บุญพาวาสนาโชคชะตาให้มาเจอกันนะครับเนาะ พี่น้องเนาะ ครับ อย่าลืมครับ เข้าไปดัน เข้าไปแชร์นะครับพี่น้องครับ นะครับ ไปเบิ่งไปฟังนะครับ ไปแชร์กันหลายๆครับ นะครับ แชร์แล้วคอมเมนต์มาครับว่าเป็นจั่งใดครับ นะครับ คอมเมนต์มาด้วยครับว่าเป็นจั่งใดครับ ผู้ใดเข้าไปฟัง เข้าไปแชร์แล้วครับ ไปชมมิวสิกวิดีโอสวยๆ มีอีหล่าเข้าฉากนำเด้อครับพี่น้อง นะครับ ครับ เข้าไปฟัง เข้าไปแชร์ อย่าให้พ่อโจนาราครับ ฟังแล้วแชร์แล้วคอมเมนต์มาครับว่าเป็นไงครับ สำหรับบทเพลงนะครับ สายเลือดนักสู้ของบอสโจ ยมนินทร์ครับ นะครับ คอมเมนต์มาได้ครับพี่น้องครับ คอมเมนต์มาหลายๆครับพี่น้องครับ ครับ สำหรับไลฟ์นี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ ครับ สองแสบ โคเรตีไปนะครับ สำหรับไลฟ์นี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ อย่าลืมครับ มาบอกพี่บอกน้อง ผู้ใดไปฟังเพลง